หนูตัวเนี้ยถามว่าทำไมต้องพูดคะ บางทีบางปีอะมันออกค่ะแบบเนี้ย มันออกข้อสอบ error นะคะ เพราะว่าจริงๆมันมี pattern ของคำที่ใช้คู่กัน แต่ถ้าหนูไม่รู้อ่ะ มันน่าเสียดายมากลูก เพราะจริงๆมันง่ายค่ะ มันจะมีการใช้รูปประโยคคู่กัน 2 อันลูก อันแรกคือการใช้ so จุดจุดจุด that อันนี้อันที่หนึ่งนะ แปลว่าจุดจุดจุดมากเสียจน จุดจุดจุดค่ะ อันนี้ที่หนึ่งนะ กับอันที่สองค่ะ คือ too และ to ค่ะ แปลว่าจุดจุดจุดมากเกินกว่าที่จะ แบบนี้ค่ะ จุดจุดจุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราดู pattern ลูก สังเกตนะ เราใช้ so คู่กับ that นะคะ มี so กับ too ไหมสลับคู่กันได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ไอปีที่ชอบออกเนี่ย ออกสลับกันค่ะ เขาออกเป็น too that ค่ะ ปีหนึ่ง แบบนี้นะ ส่วนอีกปีออกเป็น so กับ too ค่ะ สลับคู่กันเฉยเลยแบบนี้ไม่ได้นะลูก ไม่เอานะคะ จับคู่เฉพาะตัวเขาเองนะ อย่าไปสลับคู่นะ ถ้า so that เนี่ย ความหมายแปลว่าจุดๆมากเสียจนนะคะ เช่นอะไรตัวอย่างบอกว่า I'm so tired that I can't keep อันนี้ตรงกับพวกเรามากเลยอะ my eyes open. I'm so tired that I can't keep my eyes open. ฉันเหนื่อยมากจนถ่างตาอยู่ต่อไม่ไหวแล้วอะฉันเหนื่อยมากอะค่ะ เสียจนฉันนั่งต่อไม่ไหวแล้ว ถ่างตาไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยมากๆเลยแบบนี้ค่ะ ใช้ได้ความหมายแบบนี้นะ ซึ่งจำอีกอย่างหนึ่งลูกหลัง that ให้ตามด้วยประโยคค่ะ หมายความว่าต้องขึ้นประโยคใหม่ไหมลูก ขึ้นประโยคใหม่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าตามด้วยคำคำเดียวแล้วจบนะ หลัง that ต้องตามด้วยประโยคใหม่ค่ะ คือมีประธานใหม่ มี verb ใหม่ค่ะ หรือจะมีกรรมใหม่ก็ได้ บางประโยคไม่มีกรรมก็ได้ แต่ประธานกับ verb ต้องมีนะลูก แค่นี้ค่ะ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันที่สอง too to ค่ะ ความหมายคือมากเกินกว่าที่จะ เช่นอะไรคะ ดูนะ I'm too sad to laugh at your jokes. Laugh แปลว่าอะไรลูก แปลว่า หัวเราะนะคะ เวลาจะบอกว่าหัวเราะอะไร หัวเราะเรื่องอะไรนะคะ หัวเราะใครใช้ at ค่ะ laugh at. I'm too sad to laugh at your jokes. ฉันน่ะเศร้าเกินกว่าจะหัวเราะให้มุกตลกของแกแล้วนะตอนเนี้ย เศร้าเกินกว่าจะหัวเราะค่ะ ตรงนี้ลูกใช้เป็น to กับ to ค่ะ และมีกฎอีกแล้วหนู เมื่อกี้บอก that ตามด้วยอะไรนะลูก that ตามด้วยประโยคใช่ไหมคะ แต่หลัง to ให้ตามด้วย verb verb อะไรลูก เก่งมาก infinitive verb infinitive ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆค่ะ verb infinitive คือ verb ที่ไม่ผัน ไม่ผันในที่นี้ก็คือ ไม่เอา s ไม่เอา es ไม่เอา ing ไม่เอา ed ค่ะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 ด้วยนะคะ เช่นให้คำว่า run มาอย่างเงี้ย ก็ใส่คำว่า run ลงไปเลย ไม่ต้องผันมันลูกนะคะ to จะตามด้วย verb infinitive ค่ะ เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นแล้วว่าถ้ามันบอกอยากได้เป็น verb หนูใส่ประธานใส่คนมาข้างหลัง to ได้ไหม ใส่ได้ปะลูก ไม่ได้ หนูใส่คนมาข้างหลัง to ไม่ได้ลูกเพราะเขาอยากได้ verb นะคะ แค่นี้ค่ะสองข้อนี้ค่ะ หมดแล้วเดี๋ยวจะได้เฉลยต่อลูก เรียบร้อยยังจ๊ะ เรียบร้อยนะ ข้างหน้าหลับยังลูก ยังค่ะ หลับแล้วค่ะ ลุกขึ้นมาตอบครูว่าหลับแล้วค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้นะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อยยังลูก เรียบร้อยนะพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ทันไหมลูก แล้วนะ แล้วนะ โอเค แป๊บหนึ่งค่ะ ใช่ไหมลูก มาจากทางฝั่งไหนฝั่งนี้ปะโอเคโอเค รอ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 เสร็จแล้วบอกหน่อยลูก เพื่อนเพื่อนจะเป็นลมแล้วลูกนะ เพื่อนเอามาพัด เราละลูกจะเป็นลมแล้วร้อนค่ะ จริงเหรอแอร์อยู่ตรงนู้นเลยลูก เอาเหรอ สมพัดไปนะลูกสู้ๆเป็นกำลังใจให้ข้างหลังเสร็จแล้วนะลูก ไปแล้วนะ ครับไปหนูอีกอันหนึ่งข้อนี้ค่ะ 31 ลูก เขาบอกว่ามาขอน้ำอีกแก้วหนึ่ง เราใช้ the other water glass ตีหัวแตกเลยค่ะ water glass อะไรอะลูก เวลาจะบอกว่าขอน้ำหนึ่งแก้วเราใช้คำว่า water Glass ปะ เราไม่ใช้อยู่แล้วหนู มันผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะแก้เป็นอะไรดีอันแรกนะคะ one other water glass อ้าว หนูมันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยน่ะ ทิ้งค่ะลูก มันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยไม่เอา ต่อไปลูก another glass of water เอ้ยดูดีอ่ะ another glass of water ครูเคยบอกแล้วนะว่าน้ำอ่ะนับไม่ได้ค่ะ แต่ ใช่ใช่แต่ถ้าหนูจับมันใส่ แก้วมันจะ นับได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดูดี เพราะว่า another แปลว่าอีกหนึ่ง อีกหนึ่งนะคะ ขอน้ำอีกหนึ่งแก้ว ก็ดูดีนะ เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อ 3 4 5 ก่อน ว่ามีอะไรแบบพิสดารพิเรนตัดทิ้งได้หรือเปล่านะคะ ดูสิ another water glass ไปหนู เอายังไงกับเขาดีลูก เออ ทิ้งเลย water glass นะคะ ข้อ 4 the other glass of water the other แปลว่า อันอื่นค่ะ ขอน้ำอีกอันอื่น งงมาก ความหมายของมันนะลูก the other เนี่ย เวลาใช้อะใช้ยังไงนะคะ ตัวเนี้ยใช้เมื่อพูดถึงของอีกสิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่อะค่ะ เช่นครูยกมือมาข้างหนึ่งอะแล้วครูก็พูดว่า the other hand ส่วนมืออีกข้าง มันคืออีกข้างที่หนูรู้อยู่แล้วว่า มันอยู่ด้วยกันตรงนี้ โอเคไหมคะ มันคือการยกตัวอย่างขึ้นมาที่เห็นภาพชัดเจนมากกว่า เช่นอย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างว่ามีวงกลมสองวงอะ ครูพูดถึง A ไปแล้ว เวลาครูอยากพูดถึง B ให้หนูฟังอีกรอบหนึ่งครูใช้คำว่า the other circle มันคือการหยิบอะไรขึ้นมาเนี่ยจากกลุ่มตัวอย่างที่มีอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้แบบหยิบจากทั่วๆไปนะคะ สุ่มๆขึ้นมา แต่เป็นของที่หนูอะเฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเรานึก feel ของข้อ 4 ใช่ไหมมันคือการที่เหมือนแม่ตักน้ำวางไว้หลาย ๆ แก้วอะค่ะ รออยู่แล้ว แล้วลูกเดินมาถามว่าขออีกอันนึงได้ไหม อีกอันที่แม่ตักวางไว้อะ ซึ่งตามความเป็นจริงอะใครจะตักน้ำไว้รอลูกหลาย ๆ แก้วมั้งลูก ไม่ปะคะ ไม่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ไม่ตอบนะ แม่เหมือนเป็นแบบกระเป๋ารถทัวร์ลูก ตักน้ำรอไว้เป็นรถเข็นเลยอะค่ะ ไม่ได้ปะ ไม่ใช่เนาะ และข้อ 5 ค่ะ one another glass of water one another หนูมีปัญหาตรงนี้ลูก one another one นะคือหนึ่ง another คืออีกหนึ่ง สรุปขอกี่แก้ว สองแก้วป่ะแม่คะ ขอแก้วอีกหนึ่งอีกหนึ่ง สองแก้วป่ะลูก ไม่ได้ดิ ผิดเรื่องการใช้คำนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันไม่มีอะไรให้ดีไปกว่านี้แล้ว ตอบเป็น ข้อ 2 เก่งมากค่ะ another glass of water นะคะ จดเพิ่มเปล่า จดตรงไหน จดตรงขวามือเนี่ยแหละค่ะ เรื่องของการใช้ another other others และ the others เยอะจัง เอาแค่นี้ก่อน เอา another ก่อน กับ other วิธีการใช้นะคะ another แปลว่า อีกหนึ่ง other แปลว่า อื่นๆ เก่งมากค่ะ สองตัวนี้ให้จำความหมายนะคะ นัยยะของมันคือการไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษค่ะ พูดแบบทั่วๆไปนะคะ ถ้า another จะต้องตามด้วยคำนาม เอกพจน์และนับได้ด้วยลูก เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ นับได้นะ ส่วน other ตามด้วยคำนามพหูพจน์ค่ะ และเป็นพหูพจน์ที่นับได้ค่ะ เก่งมากค่ะ อันนี้หนึ่งเซตนะ เซตที่สองนะคะ คือคำว่า others และ the others ค่ะ สองตัวนี้วิธีการใช้เหมือนกันคือ ไม่ต้องมีคำนามตามหลังลูก เพราะตัวเขาเองเนี่ยใช้แทนคำนามอยู่แล้วค่ะ ไม่มีนามตามหลังนะ แต่นัยยะด้านความหมายของมันเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็น others อันบนอ่ะคนอื่นๆในที่นี้คือการพูดถึงคนอื่นๆแบบทั่วไปค่ะ ทั่วไปเลย ใครก็ได้ ไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษนะลูก แต่ถ้า the others มันคือคนอื่นๆที่เฉพาะเจาะจงค่ะ ยกตัวอย่างยังไงนะคะ เช่นเราบอกว่า ยกตัวอย่างก่อนของคันอันบนนะคะ others ทั่วไป เช่นเราบอกว่า Do not behave badly like others. Do not behave badly like others. อย่าทำตัวแย่เหมือนคนอื่นสิ คนอื่นอันนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบใครเป็นพิเศษนะ แค่พูดถึงคนอื่นทั่วไปค่ะ แต่ถ้าเจาะจงเป็นพิเศษ เช่นอะตรงนี้นะคะ เราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเนาะ เราอยากใส่กระโปรงสั้นๆ คืบนึง เราบอกแม่ว่าขอซื้อได้ไหมกระโปรงตัวนี้คืบนึงจากเอวลงมานะคะ สั้นมากเซ็กซี่ บอกแม่ว่าอยากใส่กระโปรงแบบนี้ เพื่อนหนูคนอื่นก็ใส่อะแม่ I want to dress a short skirt like the others. หนูอยากใส่กระโปรงสั้นๆเหมือนคนอื่นๆน่ะ แต่คนอื่นๆตรงเนี้ยหนูเจาะจงกลุ่มเป็นพิเศษแล้วค่ะ หมายถึ เฉพาะกลุ่มเพื่อนหนูเองค่ะ ไม่ได้หมายถึงคนทั่วไปลูก ดังนั้นความหมายต่างกันแค่นี้ค่ะ แต่ข้อสำคัญคือไม่มีนามตามหลังนะ และหมวดสุดท้ายค่ะ คือการใช้ the other สังเกตดีนะ นี่เป็น the other นะคะ ไม่เหมือนตัวนี้ และก็ไม่เหมือนตัวนี้นะ เพราะไม่มี s และไม่มี the ค่ะ หรือมีอะไรอีก any other ค่ะ ความหมายก็แปลว่า โอ้ยจางมากเลยเนาะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้แป๊บนึง the other นะคะ any other อย่างนี้นะคะสองตัวนี้สังเกตนะหนู ถ้า other เฉยๆ ที่ไม่มี s นะคะ มีอะไรมานำหน้าก็แล้วแต่แบบ the any แบบเนี้ย สิ่งที่จะตามหลังเขามาเนี่ย จะต้องเป็นคำนามเอกพจน์เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎการใช้คำประเภทนี้มันเยอะนะคะ มันมีตั้ง 3 เซตอะนะ มีเซตข้างบนตรงนี้ 1 นะคะ เซตนี้อีก 1 แล้วก็ข้อล่างสุดอีก 1 อันที่ชอบออกคือ กลุ่มที่ 1 ตรงนี้ค่ะ และกลุ่มที่ 3 ค่ะ ออกเยอะค่ะ ไอ้กลุ่ม 1อ่ะไม่เท่าไหร่ ถ้าคนที่เคยเรียนแล้วเคยใช้จนชินอ่ะจะเข้าใจง่ายลูก แต่ถ้าเจอกลุ่มนี้นะคะ ตัวนี้ผิดกันเกือบหมดเลย เพราะมองว่า other เนี่ยมันต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์เนาะ โดยที่ลืมไปเขามีกฎแยก ถ้ามีอะไรมานำหน้า other ก็แล้วแต่ข้างหลังเป็นเอกพจน์ทันทีค่ะ แค่นี้ค่ะลูกโอเคเนาะ วันนี้อาจจะถ้าไม่ทันจริงๆ อาจจะอ่าน reading สักเรื่องหนึ่งนะคะ จะได้เข้าใจเทคนิคการทำ reading เนาะ อันนี้ผ่านเลยไหมลูก มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ยังเนาะ โอเค มีคนยกมือ โอเค รอรอเหลืออีกไม่กี่ข้อค่ะ จะหมดชุดนี้แล้วค่ะ ตรงหัวครูเหรอลูก เศร้า เห็นยัง เห็นแล้วเนาะครูจิ้มค้างไว้ให้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อนะคะ แก้อะไรต่อมีอะไรอีก อ๋อ อีก 32 อีกข้อเดียวหนู 32มันง่ายมาก ใช้เซนส์ของหนูซะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ลูก That's the third glass of water of night. นี่มันคืนเนี้ย3แก้วแล้วนะ คำว่าคืนนี้อ่ะใช้คำว่าอะไรลูก Tonight เก่งมากค่ะ แค่นั้นเลยลูก ไม่มีอะไรเลยหน ข้อนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนเข้าใจยากลูก มันคือคำที่เราเคยใช้จนชินนะคะ เราไม่ใช้ of night ไม่มีใครใช้ of night ค่ะ เราใช้ tonight คืนนี้ค่ะ ไม่มีนะ ไม่มี of night นะคะ during tonight ไม่มี มีแต่ during the night นะคะ อันนี้ไม่มี ถ้า during the night แปลว่าในตอนกลางคืนค่ะ มีการใช้อยู่นะ แต่ว่าอันแรกนี่มันไม่ได้จริงๆอะลูก อันที่เขาให้มาอันแรกตอนแรกอะไม่ได้นะคะ for a night ได้ไหม เราใช้ for the night ค่ะ เช่นบอกว่า I want to find a place to stay for the night อยากหาที่พักสักคืนหนึ่งใช้ for the night คืนนี้อะค่ะ Of this night ถามว่าตัวนี้มีใช้ไหม มีแต่ไม่ใช่ในกรณีที่คุณแม่พูดกับลูกค่ะ เช่นเราบอกว่า she is the guest of this night เธอเป็นแขกของคืนนี้นะ ของงานในคืนนี้อะค่ะ เราใช้ในกรณีแบบนั้นนะคะ เราไม่ใช้ tonight และ within a night within เนี่ยแปลว่าภายในค่ะ อันนี้คือการกำหนดคล้ายๆกำหนดระยะเวลา
ในตอนกลางคืนหรือเปล่าคะ
อ้าวครูเขียนกลางวันเหรอลูกอ้าวขอโทษครูก็ว่าทำไมทุกคนทำหน้างง ขอบคุณมากค่ะลูก นะจ๊ะขอโทษขอโทษขอโทษ ตอนกลางคืน มีใครจดไปแล้วไหมคะ
ดูด้วยค่ะดูด้วย
ขอโทษขอโทษขอโทษครูพูดไปแล้วเขียนไปมันชอบเขียนผิดลูก ขอโทษด้วยนะคะ สับสนกลางวันกลางคืน ขอบคุณมากลูก ถ้าเป็นข้อ4ใช่ป่ะพูดต่อนะคะ ข้อ4ภายในตรงนี้คือการกำหนดระยะเวลากำหนดช่วงเวลามาภายในคืนนี้อ่ะ เช่นแบบว่า เธอต้องกลับมาที่บ้านภายในคืนนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ใช้เป็นแบบนั้นมากกว่า ไม่ใช่ในกรณีที่บอกว่าแบบลูกลงมากินน้ำ3แก้วแล้วคืนนี้นะคะ แค่นี้ค่ะลูกข้อ 32 เดี๋ยวลอง reading สักเรื่องนึงมีเวลาประมาณ 35 นาทีก่อนเบรกนะคะ น่าจะได้สักเรื่องนึงแหละอ่ะมาทุกคนไปต่อเลยนะ ยังไม่เสร็จหรอ ข้างหลังยังไม่เสร็จเหรอลูก มีใครยังไม่เสร็จปะคะยกมือหน่อย ไม่มีเนาะ ไปต่อเลยเนาะ